เจอกันอีกครั้งนะครับกับ simjung Channel นะครับก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมนะครับ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เตรียม จ่ายเบี้ย ผู้สูงอายุเบี้ยคนพิการในวันที่ 10 เมษายน 2567 นี้รับสูงสุด 1,000 บาทเช็กเงื่อนไขคุณสมบัติของผู้มีสิทธิและวิธีการลงทะเบียนรับ สิทธิเบี้ย ผู้สูงอายุได้ที่นี่ จากกรณีที่มีข่าวลือออกมาในช่วงก่อนหน้านี้ เกี่ยวกับเงินช่วยเหลือ 3 กลุ่ม เข้าวันที่ 10 เมษายน 2567 ผู้สูงอายุผู้พิการ รับทุกคนสูงสุด 1,000 บาททางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ ตรวจสอบข้อเท็จจริงกับ กรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความ มั่นคงของมนุษย์พบว่าข้อมูลดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลจริง คุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์จะได้รับเงินเบี้ยยังชีพ 1. มีสัญชาติไทย 2. มีชื่อ ในทะเบียนบ้านในเขตองค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่น 3. มี อายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปซึ่งได้ยืนยันสิทธิขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ต่อองค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่น 4. เป็นผู้ไม่มีรายได้หรือมีรายได้ไม่เพียงพอต่อการ ยังชีพตามที่คณะ กรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติตามกฎหมายว่าด้วยผู้สูงอายุกำหนด ทางนี้คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติอยู่ระหว่างการพิจารณา กำหนดคุณสมบัติของผู้มี สิทธิรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุดังนั้นในระหว่างวัน ที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติจึง มีกำหนด คุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ได้รับเงิน เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุดังกล่าว ให้องค์กรปกครอง ส่วนท้องถิ่นได้ใช้คุณสมบัติผู้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามทะเบียน กระทรวงมหาดไทย ด้วยหลักเกณฑ์การจ่าย เงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครอง ส่วนท้องถิ่นพ.ศ. 2552 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ไป พางก่อน โดย จะ โอนให้ภายวันที่ 10 ของทุกเดือนดังนี้ 1. อายุ 60 ปี 69 ปี จะได้รับเบี้ยยังชีพอัตรา 600 บาทต่อคนต่อเดือน 2. อายุ 70 ปีถึง 79 ปี จะได้รับเบี้ยยังชีพอัตรา 700 ต่อคนต่อเดือน 3. อายุ 80 ถึง 89 จะได้รับเบี้ยยังชีพอัตรา 800 ต่อคนต่อเดือน 4. อายุ 90 ปีขึ้นไปจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอัตรา 1,000 บาทต่อคนต่อเดือน สำหรับขั้นตอนการลงทะเบียนรับสิทธิผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ 59 ปีบริบูรณ์สามารถไปลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพ ล่วงหน้าได้ที่ ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมของทุกปี และเมื่ออายุครบ 60 ปีในปีถัดไปก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนตุลาคม ในปีนั้นๆโดยสามารถไปลงทะเบียน รับเบี้ยยังชีพด้วยตัวเองได้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 30 พฤศจิกายนของ ทุกๆปี ทางนี้ผู้สูงอายุสามารถลงทะเบียนล่วงหน้าได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2 ของทุกปี เป็นไป โดยจะ ต้องเป็นผู้เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายนถึง 1 ตุลาคมของทุกปีนั้นๆจึง จะลงทะเบียนล่วงหน้าได้ที่ เป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพ ถัดจากเดือนที่มีอายุครบ 60 ปีนั้นก็คือเดือนตุลาคมปีนั้น ซึ่งก็คืออายุครบ 60 ปีเดือนตุลาคม 2565 นั่นเอง หลักฐานการลงทะเบียน รับสิทธิ 1. กรณีลงทะเบียนด้วยตนเอง 1. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน 1 ชุด 2. สำเนาทะเบียนบ้านจำนวน 1 ชุด 3. สำเนาสมุดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์จำนวน 1 ชุด 2. กรณีผู้สูงอายุไม่สามารถไปลงทะเบียนได้ตนเอง 1. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้รับสิทธิจำนวน 1 ชุด 2. สำเนาทะเบียนบ้านผู้รับสิทธิ จำนวน 1 ชุด 3. สำเนาสมุดบัญชีเงินฝากผู้รับสิทธิออมทรัพย์จำนวน 1 ฉบับ 4. หนังสือมอบอำนาจยื่นแบบฟอร์มให้ติดต่อเจ้าหน้าที่โดยตรง 5. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้รับมอบอำนาจ1ชุด 6. สำเนาทะเบียนบ้านของผู้รับมอบอำนาจจำนวน1ชุด ประชาชนสามารถติดต่อข่าวสารจากกรมกิจการ ผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์เพิ่มเติมได้ที่ www. หรือโทร 026424333 ขออภัยครับ 026424336 ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ